สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พณท่าน นายอันดรี นีรีนา ราโจเอลินา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์ กรุงอันตานานาริโว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมาดากัสการ์มีความผาสุก ร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความพยายามร่วมกัน ประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์ฉันมิตร รวมทั้งความร่วมมืออันยังประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบห้า ปีของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบห้า ปีวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระอัฐิอัฐิพระบุพการีและพระบุรพาจารย์ พระราชาคณะยี่สิบรูปสวดมาติกาทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ยี่สิบรูปสดับประกรณ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นพระเถระผู้เจริญยิ่งด้วยพรรษายุการสมบูรณ์ด้วยศีลสมาจารวัตรทรงมั่นคงในเนกขัมมะปฏิบัติทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ทรงดำรงมั่นในไตรสิกขาไม่เสื่อมถอย มีพระจริยาสำรวมเรียบร้อยและทรงเป็นที่เคารพสักการะทั่วทั้งสังฆมณฑลตลอดจนประชาชน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญเครื่องราชสักการะพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปถวาย โดยมีประธานองคมนตรีได้ถวายพวงมาลัยณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด พระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า จากนั้นประธานองคมนตรีเฝ้าถวายธูปเทียนแพน้ำสงพานพุ่มดอกบัวและผ้าไตรพระราชทานแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพานพุ่มดอกบัวผ้าไตรและสิ่งของไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะสิบเจ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์และทรงประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สำหรับภัตตาหารนอกนั้นพระอนุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและร่วมกันประเคน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโรประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่จังหวัดราชบุรี พระบิดาและพระมารดามีนามว่านายนับและนางตาลประสัทธพงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และเป็นพระองค์แรกในรัชกาลที่ สิบ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใส โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานถวายพัดแฉกงาพิเศษประดับพลอยเป็นราชสักการะและพระเกียรติยศพิเศษ นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ด และสมเด็จพระสังฆราชจากสามัญชนมิใช่พระราชวงศ์พระองค์ที่สามที่ทรงได้รับเป็นพระเกียรติยศอย่างสูงในประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยและอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การปกครอง บริหารส่วนตำบลนิคมกระเสียว ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน สามสิบเอ็ด ชุดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ ห้า อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายปรีชาทองคำผู้รองผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธี จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ ห้า อำเภอได้แก่ อำเภอด่านช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอศรีประจัน อำเภอสามชุก และอำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน สามสิบเอ็ด ครัวเรือน ทั้งนี้ในเบื้องต้นทางจังหวัดได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ โดยจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและที่พักอาศัยชั่วคราว ให้ประชาชนผู้ประสบวาตภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย ห้า ครอบครัว ในพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยมีนายปรีชาทองคำรองผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้เชิญไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยดังนี้ ที่อำเภออู่ทอง มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายเกรียงศักดิ์ธรรมจดีซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ร้อยเอ็ดหมู่สามบ้านหนองจอกน้อยตำบลบ้านโค้งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายบางส่วน และมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางสมบูรณ์ทองแจงบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ สี่ร้อยสิบแปด หมู่ห้า ตำบลอู่ทองประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายบางส่วน ที่อำเภอดอนเจดีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายประเทืองสังดีบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่สอง ตำบลทะเลบกประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายบางส่วน ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายทวินสนธิเนนบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดทับสิบสอง หมู่หก ตำบลสระแก้วประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลัง และที่อำเภอบางปลาม้ามอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายมนัสสาลีผลบ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่เจ็ด บ้านส่งกระเทียมตำบลสาลีเป็นบ้านสองชั้นชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้มุงหลังคาสังกะสีด้านข้างเป็นโรงเก็บอุปกรณ์การเกษตรโดยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสองจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสองรุ่นที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่วิทยาลัยเทคนิคสกลนครจังหวัดสกลนครพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสองเป็นประธานในพิธีปิดหลักสูตรและพิธีมอบใบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานแก่ผู้สำเร็จการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสองรุ่นที่สองของศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสองค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนคร โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการอบรมเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณด้วย โดยรุ่นที่สองนี้มีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนภาคประชาชนนักศึกษาและนักเรียนมัธยมเข้ารับการฝึกอบรมระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน ห้า หมวดวิชาได้แก่ วิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์วิชาองค์ความรู้ด้านจิตอาสาวิชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการฝึกปฏิบัติและการศึกษาดูงานและการพัฒนาบุคลิกภาพ มีการแบ่งกลุ่มสัมมนาพร้อมนำประสบการณ์การเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนเป็นข้อเสนอแนะ อีกทั้งได้รับความรู้ในเรื่องต่างๆเพื่อนำไปต่อยอดอาทิการฝึกช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานด้วยวิธี ซี พี อาร์ และการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาประยุกต์เพื่อเป็นการสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กและสามารถดำเนินการได้ในทุกเงื่อนไขของพื้นที่ ผู้สำเร็จการฝึกอบรมนอกจากทำงานให้กับหน่วยงานตามตำแหน่งหน้าที่ของตนเองแล้วจะต้องเสียสละทำงานในหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ทำหน้าที่จิตอาสา สาม ประเภทคือพัฒนาภัยพิบัติและเฉพาะกิจได้อย่างมีประสิทธิผล เป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นตัวอย่างในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและสามารถเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้กับประชาชนและเยาวชนเข้าใจในประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง อันเป็นการสนองพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับหน่วยงานรวมทั้งประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความรักสามัคคีเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป พุทธศาสนิกชนและประชาชนนำเครื่องสักการะไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้เปิดพระวิหารให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนเข้าถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูป โดยมีศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชน คณะบุคคลและประชาชน นำพวงมาลัย พานดอกไม้ ผ้าไตร และสิ่งของ ไปถวายสักการะ และลงนามถวายพระพรตลอดทั้งวัน ทั้งนี้สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชได้มอบของที่ระลึกเป็นพระรูปและหนังสือประมวลพระโอวาทของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกให้แก่ผู้ที่ไปกราบถวายสักการะและถวายพระพรเพื่อความเป็นสิริมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาต่อยอดทุกโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เช่นโครงการประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรมีความมั่นคงด้านอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ไปติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
โครงการประตูระบายน้ำอุทกวิพาทประสิทธิ์ที่บ้านบางปี้ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วยทรงห่วงใยความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรชาวลุ่มน้ำปากพนังที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ เนื่องจากประสบปัญหาน้ำท่วม และน้ำเค็มรุกล้ำเข้าแม่น้ำปากพนัง ประตูระบายน้ำอุทกวิพาทประสิทธิ์จึงมีความสำคัญยิ่งต่อการป้องกันการรุกตัวของน้ำเค็มไม่ให้ไหลเข้าแม่น้ำปากพนัง และลำน้ำสาขาในช่วงหน้าแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำปากพนังช่วงเหนือประตูระบายน้ำอุทกวิพาทประสิทธิ์เป็นน้ำจืดที่ชาวบ้านลุ่มน้ำปากพนังนำไปใช้ทำประโยชน์ได้ในปัจจุบัน และมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานทำการก่อสร้างประตูระบายน้ำและอาคารประกอบอีกหลายแห่ง อาทิ ประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองทำหน้าที่ระบายน้ำในฤดูฝน บรรเทาอุทกภัยและป้องกันน้ำเค็มรุกตัวเข้ามาในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อีกทั้งยังเป็นแหล่งเก็บกักน้ำต้นทุนด้วย
ตั้งแต่โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากได้ได้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เสร็จโครงการส่วนใหญ่เสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เดิมเนี่ยพื้นที่นี้จะถูกน้ำท่วม ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับน้ำแล้งก็เช่นเดียวกัน สามถึงสี่ เดือนแม่น้ำปากพนังเนี่ยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรแต่ว่าน้ำเค็มลุกล้ำเข้าไปถึงเกือบเกือบร้อยกิโลเมตรนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ใช้น้ำจืดเป็นอย่างมากนะครับ พอเกิดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีการประตูระบายน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์เนี่ยก็สามารถที่จะปิดกั้นนะครับไม่ให้น้ำเค็มลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับประตูระบายน้ำเหล่านี้นะครับก็จะช่วยในการระบายน้ำในช่วงหน้าหน้าฝนนะครับที่มีฝนตกมากเกิดน้ำท่วมเป็นประจำเนี่ยก็จะระบายน้ำออกสู่ทะเลอ่าวไทยได้นะครับในขณะเดียวกันก็เก็บกับน้ำจืดไว้ในคลองนะครับโดยป้องกันไม่ให้น้ำเค็มลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ครับ
การดำเนินงานของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ กรมชลประทาน และสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ทำหน้าที่ประสานติดตามและสนับสนุน การดำเนินงานพัฒนาส่งเสริมอาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนองพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาต่อยอด โครงการพัฒนาตามพระราชดำริ เพื่อให้ราษฎรมีความมั่นคงด้านอาชีพ โดยมีศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง ตั้งอยู่บริเวณโครงการประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ สำหรับเกษตรกรและผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปเรียนรู้ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างครบวงจร ในแปลงสาธิตการปลูกพืชผักที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่การปลูกผักไฮโดรโปนิก การเลี้ยงไก่ดำภูพาน การเลี้ยงปลานิล การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น ทำปลานิลตากแห้ง และการทำน้ำลูกมอนหรือมัลเบอรี่ นอกจากนี้ยังมีการทำปุ๋ยจากการเลี้ยงไส้เดือน ส่วนไม้ผลได้แก่ส้มโอสายพันธุ์ทับทิมสยาม ที่สร้างชื่อเสียงให้อำเภอปากพนัง
สายน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้าทำให้คนอำเภอปากพนังอยู่ดีกินดีขึ้นค่ะ โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจของพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ หลังจากเราทรงมีประตูอุทกวิภาคประสิทธิ์ ประตูนี้หมายถึงว่าประตูที่แยกน้ำจืดน้ำเค็มออกมาชัดเจนค่ะ ส่วนน้ำเค็มผลขยายผลก็ไปแนะนำให้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ส่วนที่เป็นน้ำจืดศูนย์ขยายผลมาให้เราทำพืชผักผลไม้ค่ะ และตอนนี้ ส้มโอทับทิมสยามเป็นที่โด่งดังของอำเภอปากพนังค่ะและมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า อัญมณีกินได้คนที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากต่างประเทศอ่ะเขาสงสัยคำว่าอัญมณีอัญมณีนี่ไม่ใช่เครื่องประดับหรือทำไมอัญมณีกินได้เขาก็ตามหาแล้วพอมาก็จริงๆอัญมณีกินได้ก็คือส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามของเราค่ะป้าในนามของประชาชนคนไทยค่ะ ป้ามีความซาบซึ้งต่อพระองค์ท่านค่ะขอให้พระองค์ท่านจงทรงพระเจริญค่ะ
โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ก่อเกิดเป็นสายน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณช่วยพลิกฟื้นชีวิตของราษฎรให้ผ่านพ้นวิกฤตราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ